สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะ ตรงกับวันพระและก็ตรงกับวันพุธเนาะค่ะ วันพระวันวิสาขบูชาค่ะ แม่เพ็ญก็ตื่นเช้ามาได้มาทำบุญ อ่า ถวายสังฆทาน ทำบุญตักบาตรเนาะ อยู่ที่วัด วัดหลวงพ่อสุภาพค่ะ หลวงพ่อสุภาพเนาะ มากับอาเดือนสกาวกับแม่หรือว่าเจแดงเนาะ มากันสี่คนกับสายฟ้าเนาะ พี่พหัสกับน้องคำแพงบ่ได้มาเด้อจ้ะเนาะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็มาเปิดบุญเปิดบารมีกับหลวงปู่สุภาพเนาะ ให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง แล้วก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางกันต่อเนาะ ว่ามื้อนี้แนวทางลาวพัฒนาและฮานอยของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์จะได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคมาร่ำรวยค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องสาธุอนุโมทอนุโมทนาสาธุไปนำกันเนาะ กับการทำบุญของแม่เพ็ญมื้อนี้จ้า นะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงไปนำกันค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่ หลวงปู่สุภาพ สุซีโว สุซีโว แม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญอ่านถูกบ่จ้า ชอช้างซีโว หลวงปู่สุภาพ สุซีโวค่ะ นี่ค่ะ ญาติโยมเพิ่นก็มาหลายเนาะ อันวัดเพิ่นอยู่ไกลไกลเด้อค่ะ อยู่ อ่า อำเภอกาฬสินธุ์ อยู่วานรเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่ก็มา อยู่ไกลค่ะ แม่เพ็ญก็ทางเข้าก็บ่เนาะ แม่เพ็ญก็บ่เคยมาจักเทื่อ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ นะคะ หลวงปู่เพิ่นก็นั่งอยู่นั่นค่ะ วัด วัดเพิ่นชื่อวัดอิหยัง แม่เพ็ญอ่านจำชื่อบ่ได้ เหลียวเบิ่งอยู่พาดๆขี่รถผ่านมามื้อเช้าเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง อ่า เอาแนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาก่อนก็ได้เนาะ ถ้าว่าตัวใดมาก่อนแม่เพ็ญก็จะนำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องก่อนค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า เอานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็แม่เพ็ญพา เอฟ ซี ไปทำบุญมาแล้วค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ ก็จะเป็นแนวทางของซีเซียนค่ะ ก็เป็นจะลงในคลิปเดียวกันเลยเด้อเด้อค่ะ เอฟ ซี ฮานอยและลาวพัฒนาจะอยู่ในคลิปเดียวกันนี่เด้อ ให้ เอฟ ซี เบิ่งให้จบเด้อค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้บนออกแปดสองแปดล่างออกหกสี่นอยปกติบนออกสองศูนย์ศูนย์ล่างออกสามเก้านอย วี ไอ พี บนออกห้าแปดห้าล่างออกเก้าห้าเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ ของพี่พหัสค่ะให้มาฮานอยวิ่งรูดแปดกับสี่ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะนี่ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชหนึ่งกับเก้าเมื่อวานนี้เก้ามาตัวรองมาค่ะจับคู่เขาที่เก้าสามนะหรือว่าสามเก้าน้อยปกติเขาหนึ่งน้อยค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้สี่กับสามตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวค่ะ จับคู่เขาน้อยเดียวก็คือน้อยปกติค่ะสามเก้าเนาะค่ะ ล่างของสามเก้า เข้าหนึ่งน้อยส่วนของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ก็เข้าวิ่งรูดสอง จับคู่เข่าสองแปด นอยพิเศษเข้าหนึ่งนอยเนาะของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ส่วนลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะ บนออกหนึ่งสี่เจ็ดเนาะสามตัวบนหนึ่งสี่เจ็ด สองตัวบนสี่เจ็ดและสองตัวล่างศูนย์หนึ่งค่ะ <coughs> มาเบิ่งนำกันค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะเซียนเชียงใหม่ให้มาลาวพัฒนาเมื่อวานวันที่ยี่สิบเนาะ วิ่งรูดหนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูดเข้าที่หนึ่งเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะนี่ค่ะ ส่วนของเซียนอุดรให้ศูนย์กับหนึ่งมาด้วยกันเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้ค่ะเนาะศูนย์กับหนึ่งมาทั้งสองตัวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่ศูนย์หนึ่งให้เนาะ ส่วนของพี่พหัสให้เก้ากับศูนย์มาที่ศูนย์ตัวรองจับคู่เขาที่ศูนย์หนึ่งเนาะล่างค่ะเขาของพี่พหัสเขาที่ศูนย์หนึ่งล่างเนาะ และของเซียนโคราชให้มาสามกับเจ็ด เจ็ดมาแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเพิ่นให้สามเจ็ดมันออกสี่เจ็ดเนาะค่ะบิด ชุยตัวเดียวค่ะเอามาเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดกันก่อนแล้วค่อยไปเบิ่งต่อที่แนวทางลาวพัฒนากันเด้อค่ะเบิ่งให้จบคลิปเนาะถ้าผู้ใดเบิ่งบ่จบคลิปก็จะหาแล้วอยู่นั่นน่ะเนาะ <coughs> กลับมาต่อที่ของพี่พหัสค่ะ เซียนเอ่อของพี่พหัสเนาะเว้าผิดค่ะของเซียนเชียงใหม่ค่ะวันนี้ฮานอยให้วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสาม ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่หนึ่งรองสามเด้อค่ะจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามสองสามสี่สามแปดแล้วก็สามเก้าเน้นที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเด้อค่ะเนาะแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูดเน้นที่หนึ่งรองสามจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามสองสามสี่สามแปดแล้วก็สามเก้าเน้นที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าค่ะ ได้แล้วมาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูดบนล่างสี่กับหกตัววิ่งตัวรูดเน้นที่สี่รองหกจับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปดแล้วก็หกเก้าเน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดและสี่เก้าเด้อค่ะแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเนาะฮานอยเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชค่ะเซียนโคราชให้มาวิ่งรูดบนล่างสี่กับหก ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่สี่รองหกจับคู่ให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปดแล้วก็หกเก้าเน้นไปที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดและสี่เก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอได้แล้วบ่ค่ะได้แล้วไปต่อกันเลยเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาคลิปนี้อาจจะยาวแน่เพราะว่าลงฮานอยกับลาวไปพร้อมกันเลยค่ะ เอามาต่อที่ฮานอยของเซียนอุดรวิ่งลูดบนล่างแปดกับเจ็ดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่แปดรองเจ็ดจับคู่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเน้นที่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่และแปดเจ็ดค่ะนี่ค่ะ <coughs> แนวทางเนาะฮานอยวันนี้ของเซียนอุดรวิ่งลูดบนล่างแปดกับเจ็ด ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่แปดรองเจ็ดจับคู่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเน้นที่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่และแปดเจ็ดค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันที่ของพี่พหัสค่ะฮานอยพี่พหัสวันที่ยี่สิบสองให้มาวิ่งลูดบนล่างห้ากับเก้า ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองห้าจับคู่หาหนึ่งหาสี่หาหกหาเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนอนเน้นที่ห้าหก ห้าเจ็ด เก้าหนึ่งและเก้าสี่ค่ะนี่ค่ะ ฮานอยวันนี้ของพี่พหัสวิ่งลูดบนล่างห้ากับเก้า ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่เก้ารองห้าจับคู่หาหนึ่งหาสี่หาหกหาเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดเน้นที่ห้าหก ห้าเจ็ดและเก้าหนึ่ง เก้าสี่ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่ลาวพัฒนากันเลยค่ะได้ฮานอยแล้วเนาะมาต่อที่ลาวพัฒนาค่ะเจ้าแรกค่ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะหรือว่าลาวคักๆเจ้าแรกก็คือของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดบนล่างเก้ากับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นไปที่เก้ารองสามจับคู่เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ สามสาม สามหนึ่ง สามศูนย์เน้นไปที่เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ค่ะนี่ค่ะ แนวทางเนาะ ฮาลาวพัฒนาของพี่พหัสวิ่งลูดบนล่าง เก้ากับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองสามจับคู่เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ สามสาม สามหนึ่งแล้วก็สามศูนย์เน้นไปที่เก้าสาม เก้าหนึ่งและเก้าศูนย์เด้อค่ะเนาะ ได้แล้วก็มาต่อกันค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนาของเซียนอุดรวิ่งลูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นไปที่ศูนย์รองหนึ่งจับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเด้อค่ะ แนวทางเนาะ ลาวพัฒนาของเซียนอุดรวิ่งลูดบนล่างวันนี้หนึ่งกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าเน้นไปที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าค่ะ วันนี้ลงให้ช้าหน่อยเนาะเพราะว่าไปทำบุญมากกะมาฮอดบ้านกะ เกือบเที่ยงค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันต่อค่ะ เนาะมาเบิ่งนำกันต่อที่ของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มา ลาวพัฒนาวันนี้วิ่งลูดบนล่าง <coughs> ศูนย์กับเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่เก้ารองศูนย์ค่ะ จับคู่ศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ สามตัวก็คือสี่ศูนย์เก้าเม็ดเดียวเนาะ ส่วนสองตัวเน้นไปที่ศูนย์เก้าเม็ดเดียวค่ะ แนวทางเนาะลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้ ให้วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองศูนย์จับคู่ศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ แล้วก็สามตัวก็คือสี่ศูนย์เก้าค่ะ <coughs> สองตัวเน้นไปที่ศูนย์เก้าเม็ดเดียวเด้อค่ะเนาะ <coughs> ต่อที่ของ <coughs> เซียนเชียงใหม่ค่ะ ลาวพัฒนาเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับเก้าคือกันเนาะตัววิ่งตัวลูดเน้นไปที่หนึ่ง รองเก้าจับคู่ให้หนึ่งเก้า หนึ่งสามแล้วก็สามเก้า สองตัวก็คือสามหนึ่งเก้าค่ะ เอฟ ซี เนาะ สามหนึ่งเก้า สองตัวเน้นที่หนึ่งเก้าเม็ดเดียวค่ะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะวันนี้ วิ่งลูดบนล่างเซียนเชียงใหม่ให้มาหนึ่งกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งสามสามเก้าสามตัวบนมีสามหนึ่งเก้า สองตัวเน้นไปที่หนึ่งเก้าเม็ดเดียวเอาแคปหน้าจอค่ะลาวพัฒนา วันนี้ของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่เนาะได้ครบจบทั้งสี่เซียน ทั้งแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่อง <coughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยเนาะ <coughs> วันนี้วันดี ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะ อย่าลืมเข้าคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกเซียนทุกอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ